บอกลาหน้ามัน ปัญหาหลุมสิวด้วยสิ่งนี้ เมลอน SOD สามารถช่วยฟื้นฟูผิวให้ขาวกระจ่างใสได้ดีกว่ากินกลูต้าถึง 10 เท่า พร้อมช่วยลดความมันส่วนเกิน กระชับรูขุมขน ทำให้คนที่มีปัญหาหน้ามันอยู่แล้ว บอกลากระดาษซับมันไปได้เลย และยังช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินซีมากถึง 3,500 เท่า ช่วยปกป้องจากรังสี UV และยังปกป้องแสงสว่างจากจอคอมพิวเตอร์และจอมือถือ และยังช่วยลดรอยดำจากสิว ฟื้นฟูผิวจากปัญหาหลุมสิวให้ตื้นขึ้น
ซึ่งทำให้ผิวหน้าคุณสวยงาม
เมลอน SOD อยู่ใน blossie ไมล์ถึง 1,000 กรัม ดื่มได้ทุกวัน หน้ามันน้อย ดื่มวันละหนึ่งซอง หน้ามันสิวเยอะ จัดไปเลยวันละสองซอง พร้อมบอกลาหน้าสิวไปได้เลย